สวัสดีค่ะครูเก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะครูแคทค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือนะคะ เราจะมาดูการเตรียมความพร้อมในการเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID 19 ค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรค โดยจัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การคัดกรองอาการไข้หรือหวัด สำหรับผู้ที่เข้ามาติดต่อ เจ้าหน้าที่ ผู้ปกครอง เด็ก จะต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา มีการควบคุมการเข้าและออกอาคาร ด้วยการลงทะเบียน จดบันทึกเป็นเอกสาร โดยใช้แบบคัดกรองความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
มีไอจามไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มี
มีการควบคุมการเข้าและออกอาคาร ด้วยการลงทะเบียน จดบันทึกเป็นเอกสาร
ก่อนเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บริเวณจุดรับส่งเด็ก จัดให้มีระบบคิว พื้นที่รอคิว ที่นั่งหรือที่ยืน ห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตรค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือ มีทั้งหมด หก ห้องเรียนนะคะ โดยแยกกลุ่มเด็กเล็กตามอายุ คิดเกณฑ์จำนวนเด็กตามขนาดพื้นที่ ไม่น้อยกว่า สอง ตารางเมตรต่อคนนะคะ และแบ่งกลุ่มทางกิจกรรมไม่เกิน ห้า คน เว้นระยะนั่ง นอน ยืน อย่างน้อย หนึ่ง เมตรค่ะ
การเตรียมความพร้อมของโรงอาหาร โดยการจัดที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างและมีฉากกั้น ครูทุกคนผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาเด็กปฐมวัย และการป้องกันควบคุมโรคสำหรับเด็กปฐมวัย มีการควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการไม่ให้แออัด เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสระหว่างกัน เรามาดูกันค่ะว่าคุณครูเตรียมความพร้อมอะไรไว้สำหรับเด็กๆบ้าง เชิญค่ะ ค่ะ นี่คือการเย็บหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะได้ใช้ในช่วงเปิดเทอมค่ะ
ในระหว่างการทำงานจัดให้มีการเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ในแต่ละห้องเรียน มีการทำความสะอาดพื้นผิวที่สัมผัสบ่อย เครื่องเล่น อุปกรณ์ ทั้งก่อนและหลังการสอน รวมถึงห้องสุขาในทุกวัน ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค
ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคในการทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวที่มีการสัมผัสบ่อย
มีการเตรียมความพร้อมด้วยการล้างทำความสะอาดของเล่น สื่อการเรียนรู้ และมุมการเรียนรู้
มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในอาคาร จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือ ได้มีการเตรียมความพร้อมดำเนินการตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการของรัฐ จัดให้มีการแนะนำสำหรับเจ้าหน้าที่ ผู้ดูแลเด็ก เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ปกครองหรือญาติ ก่อนนำเด็กมาส่งที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรค COVID สิบเก้า ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ และนี่ก็คือการเตรียมความพร้อมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือเรานะคะ
แล้วพบกันในวันเปิดเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ